สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ผมพี่กระทิงเจ้าเก่า วันนี้จะพาไปเจาะลึกหุ้นของยักษ์ใหญ่แห่งวงการท่องเที่ยวออนไลน์ ที่หลายคนต้องเคยใช้บริการแน่นอนครับ
และน้องหมีก็มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปตะลุยอาณาจักรของ Booking Holdings หรือหุ้น BKNG นั่นเองค่ะพี่กระทิง บริษัทที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มจองที่พัก และบริการท่องเที่ยวชื่อดังอย่าง Booking dot com Priceline Agoda Kayak และ OpenTable ค่ะ
ถูกต้องครับน้องหมี Booking Holdings หรือ BKNG เนี่ยเขาเป็นผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวออนไลน์ โอ ที เอ จริง ๆ ครับ ให้บริการแก่ผู้บริโภค และพันธมิตรในกว่า สองร้อยยี่สิบ ประเทศ และเขตแดนทั่วโลกเลยทีเดียว
ว้าว ยิ่งใหญ่มาก ๆ เลยค่ะ แล้วรูปแบบธุรกิจของ Booking Holdings เป็นยังไงหรอคะ เขาทำเงินจากทางไหนบ้าง
เขาเป็นเหมือนผู้รวบรวมข้อมูลการเดินทาง และตลาดกลางขนาดใหญ่ครับน้องหมี รูปแบบธุรกิจหลักๆ ของเขาก็เรียบง่ายและปรับขนาดได้ง่ายครับ มีทั้งรูปแบบที่ได้ค่าคอมมิชชั่นจากการจอง และรูปแบบที่ตัวเองเป็นผู้ค้าด้วย
มีสองรูปแบบเลยเหรอคะ ต่างกันยังไงคะพี่กระทิง
รูปแบบแรกคือ รูปแบบค่าคอมมิชชั่น Based Model ครับ อันนี้เป็นแหล่งรายได้หลักเลย โดยเฉพาะจาก Booking dot com คือบริษัทจะทำหน้าที่เป็นตัวกลาง และได้รับค่าคอมมิชชั่นจากผู้ให้บริการอย่างโรงแรมสำหรับทุกๆการจองที่เกิดขึ้นผ่านแพลตฟอร์มของเขา ส่วนรูปแบบที่ สอง คือ รูปแบบผู้ค้าครับ ในรูปแบบนี้ Booking dot com จะซื้อสินค้าคงคลัง เช่น ห้องพักโรงแรม มาจำนวนมากในราคาลดพิเศษ แล้วนำมาขายต่อให้ลูกค้าในราคาที่สูงขึ้น บริษัทจะรับความเสี่ยงจากห้องพักที่ขายไม่ออก แต่ก็สามารถควบคุมราคา และมีโอกาสทำกำไรได้สูงขึ้นครับ ซึ่งรายได้จากรูปแบบผู้ค้านี้ก็เติบโตดีมากด้วยนะครับในไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วนอกจากค่าคอมมิชชั่นกับรูปแบบผู้ค้าแล้ว มีรายได้จากทางอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ทั้งรายได้จากโฆษณา advertising revenue ซึ่งหลักๆ มาจากคายักและ Open Table แล้วก็มีบริการอื่นๆ เช่นบริการจองและจัดการร้านอาหารผ่าน Open Table และข้อเสนอประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยครับ
บริการของ Booking Holdings นี่ครอบคลุมการเดินทางจริง ๆ เลยนะคะ แล้วมีบริการอะไรบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่ที่พัก accommodations ซึ่งมีรายการที่พักประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านรายการทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงที่พักทางเลือกอย่างอพาร์ตเมนต์ บ้านพักอีก แปดจุดหนึ่ง ล้านรายการด้วย นอกจากนี้ก็มีเที่ยวบิน flights รถเช่า car rentals สถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรม attractions and experiences รถแท็กซี่สนามบิน airport taxis และแพ็กเกจเที่ยวบินพร้อมโรงแรมครับ
โอ้โห มีครบทุกอย่างเลย การมีที่พักทางเลือกเยอะๆ แบบนี้ แสดงว่า Booking dot com ก็สู้กับ Airbnb ได้สบายเลยสิคะเนี่ย
ใช่เลยครับ การมีตัวเลือกที่พักทั้งแบบดั้งเดิม และแบบทางเลือกบนแพลตฟอร์มเดียว ช่วยให้ Booking dot com สามารถแข่งขันกับคู่แข่งที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่าง Airbnb ได้อย่างแข็งแกร่ง และขยายฐานลูกค้าไปยังกลุ่มนักเดินทางที่หลากหลายมากขึ้นด้วยครับ
แล้วผลประกอบการล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ ยอดจองจำนวนคืนที่เข้าพักเติบโตดีไหมคะ
เติบโตได้ดีต่อเนื่องเลยครับน้องหมี ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดนี้จำนวนคืนที่เข้าพัก Room Nights เติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเป็น สามร้อยสิบเก้า ล้านคืน ยอดจองรวม Gross Bookings ก็เติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบหกจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่รวมผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยน และรายได้ก็เติบโต แปดเปอร์เซ็นต์เป็น สี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่รวมผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนครับ
ว้าว ยอดจองกับรายได้ยังโตได้ดีขนาดนี้ แล้วด้านความสามารถในการทำกำไรล่ะคะพี่กระทิง
นี่แหละครับประเด็นที่น่าสนใจ ในไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า กำไรสุทธิตามมาตรฐาน GAAP อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งลดลงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า กำไรต่อหุ้นตามมาตรฐาน GAAP ก็อยู่ที่ สิบจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ลดลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
น้องหมี ทำไมกำไรลดลงเยอะขนาดนั้นล่ะคะ ทั้งๆที่รายได้ยังโตอยู่เลย
ฮ่าฮ่าฮ่าใจเย็นๆครับน้องหมี นี่แหละครับความสนุกของการดูงบการเงิน แม้กำไรสุทธิตามมาตรฐาน GAAP จะลดลง แต่ถ้าเราไปดูตัวเลขที่ปรับปรุงแล้ว adjusted จะเห็นว่า adjusted E P S หรือกำไรต่อหุ้นปรับปรุง อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และ adjusted E P S ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้กำไรสุทธิตามมาตรฐาน GAAP ลดลงล่ะคะ
หลักๆ ก็มาจากปัจจัยที่ไม่ใช่การดำเนินงาน หรือปัจจัยที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวครับ เช่น ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นอย่างมากจาก สองร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น หกร้อยสี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า และค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้าง transformation cost จำนวน สามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังมีการปรับลดประมาณการหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับกองทุนบำเหน็จบำนาญในเนเธอร์แลนด์อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ด้วยครับ ซึ่งนักลงทุนควรให้ความสำคัญกับ Adjusted อี พี เอส และ Adjusted EBITDA เพื่อให้เห็นภาพแนวโน้มการดำเนินงานหลักที่ชัดเจนขึ้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วงบดุลของบริษัทล่ะคะ แข็งแกร่งแค่ไหน มีหนี้สินเยอะไหมคะ
ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ Booking Holdings มีสินทรัพย์รวมประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่มีหนี้สินรวมสูงถึง สามสิบสามจุดสามศูนย์สาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบครับ
ฮะ ส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบเลยเหรอคะ แบบนี้ไม่น่าเป็นห่วงหรอคะพี่กระทิง
<laughs> นี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับ ภาวะส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบของ BKNG เนี่ย เป็นผลมาจากการดำเนินโครงการคืนทุนแก่ผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องครับน้องหมี ทั้งการซื้อหุ้นคืน Treasury Stock และการจ่ายเงินปันผล ไม่ได้เกิดจากการขาดทุนจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะบริษัทมีกำไรสุทธิและการเติบโตของกำไรสะสมที่แข็งแกร่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทซื้อหุ้นคืนไป หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และจ่ายเงินปันผลอีก สามร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์ครับ การซื้อหุ้นคืน โดยเฉพาะถ้าซื้อในราคาที่สูงกว่ามูลค่าตามบัญชี ก็สามารถลดส่วนของผู้ถือหุ้นลงได้มากครับ แต่บริษัทก็ยังมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด สูงถึง หมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์เลยนะครับ เอาละครับน้องหมี หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมบริษัทและผลประกอบการกันไปแล้ว คราวนี้มาดูกันต่อว่า Booking Holdings เขามีกลยุทธ์อะไรที่น่าสนใจเพื่อการเติบโตในอนาคตครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ วิสัยทัศน์ Connected Trip นี่มันคืออะไรเหรอคะพี่กระทิง ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลย
<laughs> มันคือกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นการมอบประสบการณ์การวางแผนการเดินทาง การจอง การชำระเงิน และประสบการณ์ระหว่างการเดินทางแบบออนไลน์ ที่ราบรื่นและเป็นส่วนตัวครับน้องหมี พูดง่ายๆ คือ Booking Holdings พยายามจะรวมองค์ประกอบต่างๆ ของการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบิน ที่พัก กิจกรรม รถเช่า ประกัน มาไว้ในที่เดียว เพื่อนำเสนอโซลูชันแบบครบวงจรให้กับนักเดินทางครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราจะไปเที่ยว เราก็สามารถจัดการทุกอย่างได้จบในแอปเดียวของ Booking เลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปเปิดหลาย ๆ เว็บหลาย ๆ แอปให้วุ่นวาย
ถูกต้องครับ เป้าหมายคือการสร้างประสบการณ์ที่ไร้รอยต่อและเป็นส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้ Booking Holdings ก็กำลังมุ่งเน้นการขยายขีดความสามารถในการประมวลผลธุรกรรม แบบผู้ค้า Merchant Model เพื่อให้สามารถควบคุมกระบวนการชำระเงิน และนำเสนอข้อเสนอแบบแพ็กเกจได้ดียิ่งขึ้นครับ
แล้วการลงทุนใน เอ ไอ และเทคโนโลยีล่ะคะ มีบทบาทยังไงกับกลยุทธ์ Connected Trip บ้าง
เอ ไอ นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญ Booking Holdings ให้ความสำคัญกับการใช้ประโยชน์จาก Generative เอ ไอ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับทั้งนักเดินทางและพันธมิตรของเขาครับ ตัวอย่างเช่น เอ ไอ Trip Planner ของ Booking ดอท คอม และ Penny ผู้ช่วยการเดินทางที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ของ Priceline ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยให้การวางแผนการเดินทางง่ายขึ้น และเป็นส่วนตัวมากขึ้น เอ ไอ จะเป็นหัวใจหลักในการมอบประสบการณ์ Connected Trip ที่สมบูรณ์แบบครับ
ฟังดูน่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วกลยุทธ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่พี่กระทิงพูดถึง คือโครงการ Transformation Program มันคือโครงการเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
โครงการ Transformation Program ประกาศในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ครับน้องหมี โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงกระบวนการและระบบให้ทันสมัย เพิ่มประสิทธิภาพการจัดซื้อจัดจ้าง และลดค่าใช้จ่ายด้านอสังหาริมทรัพย์ครับ
เป็นการยกเครื่ององค์กรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนั่นเอง แล้วคาดว่าจะช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะแค่ไหนคะ
คาดว่าจะช่วยประหยัดต้นทุนการดำเนินงานประจำปี ได้ถึง สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในอีก สาม ปีข้างหน้าเลยนะครับ แต่การประหยัดส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหลังปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปครับ ซึ่งในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ไปแล้ว สามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
วินัยด้านต้นทุนของบริษัทนี่ดีมาก ๆ เลยนะคะ ขนาดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานรวมในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ยังเติบโตช้ากว่ารายได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ค่าใช้จ่ายดำเนินงานรวมเพิ่มขึ้นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ขณะที่รายได้เติบโตถึง แปดเปอร์เซ็นต์และถ้าดูค่าใช้จ่ายดำเนินงานคงที่ที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยยังลดลง สามเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แข็งแกร่งในการขยายอัตรากำไรในระยะกลางถึงระยะยาว เมื่อผลประโยชน์ของโครงการ Transformation Program ปรากฏเต็มที่ครับ
ค่ะ
เอาละครับ เราได้เห็นกลยุทธ์การเติบโตที่น่าสนใจกันไปแล้ว คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันต่อในเชิงลึกถึงคูเมือง หรือความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนของ Booking Holdings ผ่านกรอบแนวคิด Seven Powers ของ Hamilton จากนั้นจะไปดูภาพรวมตลาดและคู่แข่งคนสำคัญของพวกเขากันครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ กรอบแนวคิด Seven Powers นี่มันคืออะไรหรอคะ แล้ว Booking Holdings มีพลังอะไรบ้าง
กรอบแนวคิด Seven Powers จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนของธุรกิจครับสำหรับ Booking ดอท คอม พลังที่โดดเด่นและแข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยก็คือ Network Economies ครับน้องหมี
Network Economies มันทำงานยังไงคะ
มันคือเครือข่ายแบบ สอง ด้านครับ ลองนึกภาพตามนะครับ Booking ดอท คอม มีรายการที่พักจำนวนมหาศาลมากกว่า สามสิบเอ็ด ล้านรายการ ก็จะดึงดูดนักเดินทางจากทั่วโลกให้เข้ามาใช้แพลตฟอร์ม และพอมีนักเดินทางจำนวนมาก ก็ยิ่งทำให้แพลตฟอร์มเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้ให้บริการที่อยากจะขายห้องพักของตัวเองครับ มันเป็นวงจรที่เสริมพลังให้กันและกัน และเป็นอุปสรรคที่แข็งแกร่งมากสำหรับคู่แข่งรายใหม่ ที่จะเข้ามาสร้างเครือข่ายให้ใหญ่เท่าได้ในเวลาอันสั้นครับ
โอ้โห เป็นพลังที่แข็งแกร่งจริง ๆ ค่ะ แล้วพลังอื่น ๆ ล่ะคะ
พลังต่อมาคือ branding ครับ Booking dot com เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับและเชื่อถือในระดับโลกในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวออนไลน์ การลงทุนด้านการตลาดอย่างมีนัยสำคัญเป็นเวลาหลายปี ได้สร้างมูลค่าแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยลดความไม่แน่นอนให้กับนักเดินทาง และยังช่วยดึงดูดผู้เข้าชมโดยตรง direct traffic ได้มากถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการจองห้องพักทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Scale Economies การประหยัดจากขนาดที่ Booking dot com ได้รับประโยชน์จากขนาดที่ใหญ่มากในการตลาด โครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยี และการดำเนินงานทั่วโลกทำให้สามารถกระจายต้นทุนคงที่สูง ไปยังธุรกรรมจำนวนมหาศาลได้ครับ
แล้วพลังอื่น ๆ ล่ะคะ อย่าง switching cost หรือต้นทุนการเปลี่ยนย้ายเป็นยังไงบ้างคะ
Switching cost ต้นทุนการเปลี่ยนย้ายสำหรับนักเดินทางอาจจะค่อนข้างต่ำในแต่ละครั้งครับ แต่โปรแกรมสะสมคะแนนอย่าง Genius รีวิวที่สะสมไว้ และความคุ้นเคยกับแพลตฟอร์ม ก็ช่วยสร้างความผูกพันได้ในระดับหนึ่ง แต่สำหรับพันธมิตรที่พัก ต้นทุนการเปลี่ยนย้ายจะสูงกว่า เพราะต้องพึ่งพา Booking dot com สำหรับปริมาณการจองจำนวนมากครับ ส่วนพลังอื่น ๆ อย่าง Counter Positioning ก็เคยมีบทบาทในยุคแรกที่ โอ ที เอ เข้ามาแข่งกับตัวแทนการท่องเที่ยวแบบดั้งเดิม Cornered Resource ก็อาจจะมาจากข้อมูลพฤติกรรมของนักเดินทางจำนวนมหาศาล และเครือข่ายความสัมพันธ์กับที่พักทั่วโลก และ Process Power ก็มาจากการทดสอบ เอ บี ที่ซับซ้อน และการใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่องครับ
ฟังดูแล้ว Booking Holdings ก็มีคูเมืองที่แข็งแกร่งจากหลายพลังเลยนะคะ โดยเฉพาะ Network Economies และ Branding ที่ทำงานเสริมกันเป็นวงจรที่ทรงพลังมาก แล้วถ้ามองภาพรวมตลาด โอ ที เอ ล่ะคะ มีแนวโน้มเติบโตอีกเยอะไหมคะ
ตลาด โอ ที เอ ทั่วโลกคาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยครับน้องหมี มีการประมาณการว่าจะเติบโตจาก แปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น เก้าร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า คิดเป็น ซี เอ จี สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วนอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งประเมินว่าจะเติบโตด้วย ซี เอ จี แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ระหว่างปี สองพันยี่สิบห้า สู่ระดับ หนึ่งพันสามจุดหนึ่งสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ ปัจจุบัน โอ ที เอ ครองส่วนแบ่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดการท่องเที่ยวทั่วโลก และการจองผ่านแอปพลิเคชันมือถือ ก็มีสัดส่วนที่โดดเด่นถึง ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้า ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับน้องหมี หลังจากที่เราได้วิเคราะห์ เจ็ด Power และภาพรวมตลาดกันไปแล้ว คราวนี้มาส่องสนามรบกันบ้างครับ ว่า Booking Holdings ต้องเจอกับคู่แข่งใครบ้างที่น่ากลัว
เริ่มกันที่ภาพรวมการแข่งขันเลยค่ะพี่กระทิง ในอุตสาหกรรม โอ ที เอ นี้ Booking Holdings ต้องเจอกับใครบ้างคะ
การแข่งขันในตลาดนี้ดุเดือดมากครับ คู่แข่งสำคัญระดับโลกก็หนีไม่พ้น Expedia Group เจ้าของ expedia dot com hotels dot com วี อาร์ บี Airbnb และ trip dot com Group ครับ
แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งแต่ละรายล่ะคะ Booking Holdings อยู่ตรงไหนคะ
ถ้าเทียบกับ Expedia นะครับ พี อี ของ BKNG จะสูงกว่า คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบ สิบสามถึงสามสิบสี่ เท่า เทียบกับ EXPE ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เท่า แต่ผลตอบแทนหุ้นในรอบ สาม ปีของ BKNG ดีกว่ามาก คือโตถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับ EXPE ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนกับ Airbnb พี อี จะใกล้เคียงกันที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม เท่า แต่ผลตอบแทน หนึ่ง ปีและ สาม ปีของ BKNG ก็ยังดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ และเมื่อเทียบกับ ทริป ดอท คอม พี อี ของ BKNG ก็สูงกว่าเช่นกันครับ
การที่ BKNG มี พี อี หรือตัวคูณมูลค่าที่สูงกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะพี่กระทิง
มันสะท้อนว่าตลาดคาดหวังการเติบโต และความสามารถในการทำกำไรของ BKNG ที่สูงกว่าคู่แข่งครับ ซึ่งก็สมเหตุสมผลจากอัตราการเติบโตในอดีต และที่คาดการไว้ที่แข็งแกร่งกว่า อัตรากำไรจากการดำเนินงานที่สูงกว่า ส่วนแบ่งการตลาดที่โดดเด่น และผลกระทบจากเครือข่ายที่ทรงพลังครับ อัตรากำไรจากการดำเนินงาน ที ที เอ็ม ของ BKNG อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และอัตรากำไรสุทธิ ที ที เอ็ม อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
ฟังดูแล้ว Booking Holdings ก็มีจุดแข็งเยอะเลยนะคะ แต่ความเสี่ยงและความท้าทายที่สำคัญล่ะคะ มีอะไรบ้างที่นักลงทุนควรระวัง
ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือความอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจครับ เพราะการท่องเที่ยวเป็นค่าใช้จ่ายตามดุลพินิจ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีคนก็เที่ยวน้อยลง การแข่งขันที่รุนแรงจากทั้ง โอ ที เอ ระดับโลก และผู้ให้บริการโดยตรงอย่างโรงแรมหรือสายการบินเองก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ ภูมิทัศน์กฎระเบียบที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทั้งในเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูล และภาษีดิจิทัลก็เป็นความเสี่ยงครับ
แล้วมีความเสี่ยงด้านการดำเนินงานอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ อย่างเช่นการหยุดชะงักของเทคโนโลยี หรือภัยคุกคามความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่อาจเกิดขึ้นได้ รวมถึงความไม่มั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์และวิกฤตสุขภาพ ก็เป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยาก นอกจากนี้การบูรณาการ Generative เอ ไอ แม้จะเป็นโอกาส ก็มีความเสี่ยงเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของข้อมูล และความปลอดภัยทางไซเบอร์เช่นกันครับ
แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ต่อหุ้น BKNG เป็นอย่างไรบ้างคะ เขามองอนาคตของหุ้นตัวนี้ยังไง
โดยทั่วไปแล้วนักวิเคราะห์มีมุมมองค่อนข้างเป็นบวกครับ ฉันทามติจะอยู่ในระดับ outperform หรือแนะนำให้ซื้อมากกว่าตลาด จากข้อมูลล่าสุด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของนักวิเคราะห์แนะนำซื้อ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์แนะนำถือ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยตามฉันทามติอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ โดยมีช่วงราคาตั้งแต่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หกพันสองร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐครับ
นักวิเคราะห์มองเห็นปัจจัยบวกอะไรบ้างคะ ถึงยังคงแนะนำซื้อ
ปัจจัยหลักๆ ที่นักวิเคราะห์ให้ความสำคัญก็คือ ตำแหน่งที่แข็งแกร่งในตลาดการท่องเที่ยวออนไลน์ ศักยภาพในการเติบโตของส่วนแบ่งตลาดทั่วโลก คำแนะนำผลประกอบการที่สูงกว่าคาด การดำเนินงานที่หลากหลายทั่วโลก และที่สำคัญคือ ความก้าวหน้าในการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่ช่วยเพิ่มยอดขายและประสิทธิภาพการดำเนินงานครับ
ถ้าอย่างนั้นบทสรุปและแนวโน้มระยะยาวของหุ้น BKNG สำหรับนักลงทุนล่ะค่ะ
Booking Holdings นำเสนอโอกาสการลงทุนระยะยาวที่น่าสนใจครับ โดยได้รับแรงหนุนจากปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ตำแหน่งผู้นำในตลาด ความได้เปรียบเชิงแข่งขันที่ยั่งยืนผ่าน เจ็ด Powers และศักยภาพการเติบโตจากกลยุทธ์ Connected Trip และ เอ ไอ แม้ว่าการประเมินมูลค่าจะอยู่ในระดับพรีเมียม แต่ศักยภาพในการเติบโตของกำไรที่สม่ำเสมอ ความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่ง เพื่อสนับสนุนการลงทุน และการคืนทุนแก่ผู้ถือหุ้น และการมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะช่วยสนับสนุนราคาหุ้นในระยะยาวได้ครับ
แสดงว่าการลงทุนใน BKNG ก็เป็นการเดิมพันกับอนาคตของการท่องเที่ยวที่เชื่อมต่อกันด้วยเทคโนโลยีและ เอ ไอ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับน้องหมี การเปลี่ยนแปลงจากแพลตฟอร์มที่เน้นธุรกรรม ไปสู่ระบบนิเวศการเดินทางแบบบูรณาการ Connected Trip โดยใช้ เอ ไอ เป็นตัวขับเคลื่อน คือหัวใจสำคัญ แม้จะต้องใช้การลงทุนสูงและมีความเสี่ยงในการดำเนินงาน แต่ก็มีศักยภาพในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และมูลค่าตลอดช่วงชีวิตของลูกค้าที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นเหตุผลที่สนับสนุนการลงทุนในปัจจุบันครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกหุ้น Booking Holdings BKNG กันไปอย่างครบถ้วนในตอนเดียวเลยนะคะ ตั้งแต่ภาพรวมธุรกิจ ผลประกอบการทางการเงิน การวิเคราะห์ เจ็ด Powers กลยุทธ์การเติบโต การแข่งขัน ความเสี่ยง และมุมมองจากนักวิเคราะห์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านในการประกอบการตัดสินใจลงทุนนะคะ
ใช่ครับ และเช่นเคยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาเสนอในวันนี้ เป็นเพียงข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้แนะการลงทุนใด ๆ การตัดสินใจลงทุนควรทำด้วยความรอบคอบ และศึกษาข้อมูลจากหลายแหล่งประกอบกันนะครับสำหรับวันนี้เจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ